สวัสดีมิตรรักแฟนเพจยืนเดี่ยวทุกช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook นะฮะ ก็นี่คือรายการ Warmzky ที่นี่อเมริกานะครับ เพจ ก็อย่างที่บอกอันนี้เป็น อี พี สี่ ฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยต้องเป็นพูดถึงรถไฟแน่นอน อี พี สี่ อี พี สุดท้ายวันนี้ครับ วอมพามานั่งรถไฟ ไม่ใช่รถไฟธรรมดาด้วย แต่เป็นรถไฟที่ต้องนั่งกันยาวนานถึง ห้าสิบสาม ชั่วโมง ฟังไม่ผิดฮะ ห้าสิบสาม ชั่วโมง สองวันกว่า กูต้องอยู่ในห้อง ไม่ใช่ห้องเขาเรียกว่าเป็น เป็นโบกี้รถไฟ สองวันกว่านะฮะ แม่งนานมากนะครับ ซึ่งวอมจะนั่งจากชิคาโกไป ซานฟรานซิสโกนะครับ ก็เรียกว่าผ่านตัดผ่านประเทศเลย มันก็เลยนานนะฮะ แล้วก็ คือตอนนี้ทำงานเสร็จแล้ว ไอ้งานแม็กกับงานโรงแรมทำเสร็จแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับไทยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพามาทุกคนมาดูครับว่ารถไฟของที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่คือที่นั่งฮะ นี่คือที่นั่งของวอร์มนะครับ แล้วก็นี่เป็น บรรยากาศในขบวน หลังจากนั่งมาสักพักเนี่ยวอร์มเห็นว่ามันเงียบมาก คือทุกตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่เนี่ยก็เกร็งมาก เพราะว่าทุกคนเงียบหมดเลย เงียบเนี่ยเหมือนจะดีใช่ไหม รถไฟเงียบๆมันจะไม่ดีได้ยังไง มันไม่ดีครับทุกคน เพราะว่าพอกลางคืนเนี่ย พอเงียบๆแบบเนี้ยมันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะวังเวง มันอยู่ในป่าช้า มัน มันน่ากลัวทุกคน แล้วผี ผี ผีฝรั่งอ่ะ มันน่ากลัว มันทำให้เราแบบนอนไม่หลับ มันเครียด มันกังวล มันกลัวไปหมด ผิดกับของไทยฮะ รถไฟไทยเนี่ย วอมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เป็นยังไงนะ แต่ถ้า ถ้าเท่าที่วอมจำความได้นะ รถไฟไทยอ่ะ มันจะมีเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลาเลย เหมือนจะไม่ดีแต่ความจริงมันดี เพราะว่ามันทำให้เราไม่เหงา เราไปคนเดียวอย่างเงี้ย มันก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยเปิดคลอเป็นเพื่อนกับเรา ตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัว ใช่ไหมฮะ เรียกว่าเราไม่ต้องพึ่ง Spotify ไม่ต้องพึ่ง JOOX ไม่ต้องพึ่ง YouTube เราก็เหมือนมีเพื่อนร่วมทางไปกับเราเป็นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เออ เนี่ยทำไมรถไฟดีๆที่อเมริกาถึงไม่เอาเสียงแบบนั้นมาเปิดเป็น ambient บ้างนะฮะ วอมก็ได้แต่สงสัยนะครับ แต่ว่าแสงดีจริง ตั้งแต่ถ่ายคลิปมารู้สึกว่าคลิปนี้แบบแสงดีที่สุดเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนจากการที่เรานั่งมาประมาณสองชั่วโมงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่วอมเนี่ยสังเกตได้คืออะไรรู้ไหม วอมเนี่ยเห็นว่า วิถีชีวิตของคนอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยผูกพันกับรถไฟ เนี่ยรถไฟของเขาต้องมาอยู่แบบริมแม่น้ำอะไรเงี้ย ไม่ได้อยู่ในเมือง ในขณะที่รถไฟไทยเนี่ยหลายคันหลายขบวนมากตัดผ่านเมือง เกิดเป็นชุมชน เกิดเป็นสังคมต่างๆ วอมจำได้อันหนึ่งประทับใจมาก มีตลาดอยู่กลางรางรถไฟ ตลาดเลย ตลาดดีๆเลยอยู่กลางรางรถไฟ น่าจะเป็นที่สมุทรสงครามใช่ไหม ตรงอัมพวาเรียกว่าตลาดร่มหุบ ก็คือพอรถไฟผ่านปุ๊บร่มก็จะหุบให้รถไฟผ่านไป พอรถไฟผ่านไปปุ๊บร่มก็จะกาง เนี่ย ชีวิตคนไทยเราผูกพันกับรถไฟ การที่รถไฟผ่านทางไหนทำให้เกิดการค้าขายขึ้น เกิดเป็นตลาดขึ้นมา นะฮะ มันสะท้อนถึงอะไร มันสะท้อนถึงความผูกพัน ความรักที่คนไทยมีต่อรถไฟ มันสะท้อนถึงการใช้พื้นที่ที่มีคุณภาพ ใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างแบบครบถ้วน ขนาดรางรถไฟเรายังเปิดเป็นตลาดได้เลยนะฮะ ไม่เหมือนของอเมริกาที่ต้องมาตัดรางรถไฟกลางป่ากลางเขา นะครับ เนี่ยมันมันสะท้อนเลยว่าประเทศไหนแบบไปได้ไกลกว่ากัน นะฮะอยากให้แบบอเมริกาเอาไทยเป็นแบบอย่างบ้างเหมือนกันในบางเรื่องแบบอเมริกาเขาอาจจะมั่นใจในตัวเองไงว่าเขาดี แต่ความจริงเนี่ยถ้าเขามองมาอย่างประเทศไทยเขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยแม่งเจ๋งมาก เจ๋งจริงๆ อืม โอเคครับทุกคนถัดไปเราจะพาไปดูห้องชมวิวกันอ่า นี่ฮะเปิดประตูครับแค่กดอย่างนี้เอ้ยกด นะฮะ จะถึงห้องดูวิวแล้ว แสงดีมาก เราให้คือห้องดูวิวเนี่ยที่มันจะเต็มได้เราก็เลยให้เพื่อนจองที่ไว้ให้เราก่อนแล้วแต่เราหาเพื่อนไม่เจอเลยอ่าเพื่อนอยู่ตรงนั้นครับทุกคน โอเคฮะ สวัสดีครับ ทุกคนจำคนนี้ได้ไหมฮะ นี่คือนายจาก อ่า อี พี สามที่พาไปดูหนังอ่าโอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงห้องชมวิวแล้วนะครับซึ่งวิวสวยมากจริงๆ โอเคแต่ว่าเนี่ยแม้วิวมันจะสวยขนาดไหนนะครับทุกคนแต่ว่าปัญหาคือเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปสัมผัสกับวิวได้เพราะอะไรเพราะว่า รถไฟที่นี่เนี่ยมันไม่มีตรงไหนเลยที่เราจะเปิดหน้าต่างหรือเปิดกระจกออกไปได้ แต่เท่าที่วอมจำได้เนี่ยรถไฟไทยเนี่ย ต่อให้วิวไม่สวยเท่านี้แต่ว่าหลายขบวนเลยสามารถเปิดหน้าต่างได้แม้หลายขบวนจะเปิดได้เพราะมันไม่มีแอร์แต่ว่ามันก็เปิดได้ซึ่งการเปิดหน้าต่างได้เนี่ยมันมันจำเป็นมากเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยเหมือนได้ขึ้นมาเหยียบรถไฟแบบจริงๆคุณคิดดูเราขึ้นรถไฟมาเราได้แค่มองอ่ะมันไม่ได้ปะแต่ของไทยเราสามารถแบบสูดกลิ่นเราหน้าเราสัมผัสกับลมเราได้กลิ่นดินหินหญ้าฝุ่นขยะเรานั่นแหละคือการมานั่งรถไฟจริงๆไม่ใช่แบบนี้คือ เรียกว่าแบบอันเนี้ยเหมือนเราแบบดูหนังโรงธรรมดาแต่ของไทยเราเหมือนดูหนังโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ อ่ะเออมันมันดีกว่าเห็นเห็นนะครับทุกคนอย่าน้อยใจอย่าอย่าแบบตัดพ้อว่ารถไฟไทยไม่ดีแม้เราจะใช้มันมานานแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ เราไม่ต้องเปลี่ยนหรอกถ้าใช้ได้เลยเปลี่ยนทำไมใช่ไหมฮะ โอเค และนี่ก็คือ วิวของห้องชมวิว อ๋อแล้วก็คือมันชมวิวข้างบนได้ด้วยนี่เหมือนอารมณ์ซันรูฟ
Taking your time, but making the most of it. And it can be a little hard to fit every bit of what you want into your life. You tell me
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไป ซื้อ อาหารเย็นที่คาเฟ่ทำไมกูต้องพูดเป็นจังหวะด้วยโอเคแต่ก่อนไปนะครับผมอยากนำเสนอสิ่งนี้ก่อน นี่พี่โนะใช่ไหมฮะ หรือจะเป็นนี่ ยืนเดี่ยวคนมันรักครับทุกคนขนาดคอมที่มาพกมาอเมริกาเรายังแปะยืนเดี่ยวไว้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นกลับไปเนี่ย ก็ต้องจ้างกันบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้รับงานมาเยอะมานานเลยมาอเมริกานะฮะทุกคนก็คงจะลืมกันไปหมดแล้วและฝีมือเราก็ไม่ค่อยจะมีเพราะฉะนั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะโอเคเราไปซื้ออาหารเย็นกันดีกว่า นี่นี่คือเมนูนะครับทุกคน น่ากินสุดๆ ก็มีเมนูตรงนี้ และตรงนั้นก็คือคาเฟ่ โอเคครับทุกคนก็คือเราเนี่ยได้มาแล้วนะฮะของกินตอนเย็นวันนี้ฮะเราก็มีสลัดนะครับ แล้วก็มีมาม่า ครับ ใช่มาม่าครับนะฮะ เฮีย หน้าหน้ามันคือแบบว่ารู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ผ่าน ก็คือ แม้จะมีแค่ ร้านเดียวเป็นคาเฟ่แบบ คือทุกคนต้องไปซื้อที่นั่นเนี่ยแต่ว่าความจริงรสชาติก็โอเคเลยนะฮะแต่ว่าการมีร้านเดียวเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเฮ้ยรถไฟที่นี่สู้ไทยไม่ได้อีกแล้วนะฮะ แม่งแพ้ไทยทุกเรื่องเลยจริงๆทุกคนก็คือ ของที่นี่เนี่ย มันมีที่เดียวใช่ไหมแล้วเวลาเราอยากกินเราหิวเราก็ต้องเดินไปซื้อเองและสุดท้ายรายได้จากการซื้อของเราก็ตกอยู่ที่บริษัทรถไฟต่างกับของไทยครับของไทยเนี่ยผมนั่งอยู่กับที่เลย นั่งอยู่อยู่ก็มีใครไม่รู้ฮะเป็นแม่ค้าพ่อค้าครับเดินขึ้นมาบนรถไฟไม่ได้มีตั๋วด้วยนะแต่เดินขึ้นมาขายของได้รถไฟจอดอยุธยาอย่างงี้ก็เดินขึ้นมาขายรถไฟจอดนครปฐมก็มีของขึ้นมาขายแล้วขายทุกอย่างเลยทุกคนขายตั้งแต่ข้าวบะหมี่น้ำของที่ไม่คิดว่าจะขายก็ขายอ่ะโรตีหอยทอดแมลงทอดไก่ทอดไข่ทอดมีทุกอย่างคือคิดดูแล้วกันบนรถไฟขายรถด่วน แม่งเวอร์สัตว์ surreal เหี้ยๆแถมไม่ต้องไปซื้อเองด้วยสร้างงานสร้างอาชีพด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ มันเป็นอีกข้อหนึ่งที่เห็นทำให้เห็นเลยว่ารถไฟไทยมันดีกว่ารถไฟที่นี่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่ นี่ก็คืออาหารเย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะกินอาหารเย็นแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้และไม่ใช่แค่คลิปนี้รายการของเรา Warmzky ที่นี่อเมริกาเนี่ยมันก็จะต้องจบลงแล้วแต่ว่าถ้าเราได้กระแสตอบรับที่ดีมาก นะฮะเราก็จะทำต่อได้เพราะฉะนั้นก็รบกวนทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าอยากดูต่อนะครับพี่แก๊ปจะได้ให้เราทำอีกเพราะเราก็อยากทำเหมือนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงกลับไทยไปก็หวังว่าจะได้ไป จอยงานยืนเดี่ยวต่างๆครับสิ่งแรกที่ผมจะกลับไปทำตอนถึงไทยเนี่ยไม่ใช่ไหว้พ่อหรือกอดแม่แต่วอมจะกลับไป อกตัญญู Comedian Club นี่ช่วงนี้เขากำลังมาแรงเลยนะฮะพอวอมกลับไปก็คือเจ๊งพอดียอกยอกจะเจ๊งได้ยังไงพื้นที่ดีๆแบบนี้นะฮะก็คือยังไงเดี๋ยวจะไปร่วมสร้างสีสันไปร่วมแจมไปร่วมจอยด้วยอยากดูทุกคนคือรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนแม่งต้องเก่งมากแล้วแบบทุกคนพูดแบบ อิสระเสรีมากๆอ่ะเออแม่งแม่งต้องดีแน่ๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้แวะไปนะครับยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึง อี พี นี้นะครับสี่ตอนแล้วนะฮะดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่แก๊ปที่ให้ทำขอบคุณ ขอบคุณพี่ตังที่ตัดให้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยต่างๆนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน คิดว่าจะสวัสดีอะดิ